สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thaimetagame วันนี้อยู่กับปาลักและเกม Hearthstone ในหัวข้อ รีวิว เด็ค Bomb Warrior ของ Frenetic ครับ ที่เป็นแชมป์ Master Tour คนล่าสุด เดือนกันยายน สองพันยี่สิบ นะครับ deck นี้คือ Bomb Warrior แบบแท้ๆครับผม หลักการคือเคลียร์ทุกอย่างช่วงต้นเกมด้วยการ์ดเคลียร์ที่มากมายตั้งแต่ นายเรือเสี่ยงภัย พายุคมดาบ ลอร์ดแบลอฟ และใช้การ เพิ่มเกราะตัวเองด้วย ช่างทำเกราะครับ รับด้วยโล่พวกนี้เพิ่มเกราะให้หนาไว้พอเกราะหนาปุ๊บเจอตัวใหญ่ โล่กระแทกครับทีเดียวตายเลย ผมเคยยิงตัวแบบ เลือดหกครับ นัดเดียวอยู่ ขโมยง่ายครับ โล่กระแทกกับรับด้วยโล่เนี่ยแสบดี turn สี่ครับเป็น turn สำคัญของเรา ถ้าเกิดว่าเรามี Range Caliber เนี่ยจะดีมาก เอาไว้เพื่อตีระยะระเบิดเข้า deck ฝ่ายตรงข้าม จั่วเจอระเบิดห้า damage ครับผม แต่คราวนี้ถ้าเกิดว่าเรามีแค่ใบนี้เนี่ย มันก็จะเบาไปหน่อย เราสามารถเพิ่มพลังมันได้ด้วยการ ใช้ ที่ซ่อนสมบัติโจรสลัดครับ จั่ว Wrenchcalibur ขึ้นมา แล้วให้มีความทนทานบวกอีกหนึ่งเป็นสาม ปั๊มพลังให้มันได้ด้วย อัปเกรดครับผม บวกโจมตีหนึ่งและบวกความทนทานอีกหนึ่ง หรือถ้าเกิดว่าเรามีใบนี้ฮะ ด็อกเตอร์ครสตินอฟ จู่โจมตีปุ๊บ บวกหนึ่งบวกหนึ่งให้อาวุธครับ เราก็จะมี Wrenchcalibur เนี่ยไว้ตีได้ทุก turn ครับ ระยะระเบิดเขาได้เข้าทุก turn แรงมากๆเลย วิชาอาวุธต้องพูดถึงครับ คือเมื่อเราปั๊ม Wrenchcalibur เนี่ยให้เป็นพลังโจมตีสักสี่ได้ได้เมื่อไหร่เนี่ยใบเนี้ย ค่าแรกเหลือหนึ่งใจหนึ่งจั่วสองครับ หาของได้ดี เมื่อตีไปจน อาวุธเราพังแล้วเนี่ย เราใช้โจรสลัดบ้าสมบัติครับ ขุดขึ้นมาใช้อีกได้ด้วย ท้ายเกมครับ ถ้า damage ไม่พอเรามีการละครผู้ไร้พ่ายครับผมไล่เจ็ด มาแปลงร่างเป็นการละครและใช้ Hero Power ครับข่วนอีกสามช่วยเพิ่ม damage ให้กับเราได้ ถ้าเกิดบอร์ดตามหรือต้องการเคลียร์บอร์ดใช้ Deathwing ได้นะฮะ ไล่แปดได้สิบสองสิบสองลงมาปุ๊บ ตีทุกตัว minion ทุกตัวในสนาม และทีเด็ดครับก็คือ Brass Buster Boom ครับผม เมื่อลงมาเรียก Boombot หนึ่งหนึ่งสองตัวตามการระเบิดใน deck ฝ่ายตรงข้าม ถ้ายัดไว้สามใบก็มี ระเบิดหกลูกเต็มสนามครับ แล้วก็สุ่มเลยว่าจะระเบิดใส่หน้าใคร ของเขานะ โอเค อธิบายเรียบร้อย ไปดูการเล่นจริงเลยดีกว่าครับว่า deck นี้เนี่ย ใช้ไต่ rank ได้ดีไหม แต่จากใจนะ ถูกใจ deck นี้มาก ตอนนี้เล่น Bomb Warrior ของ Frenetic ครับ เจอกับ Hunter
เสร็จแล้ว
จบเทิร์นครับ ปั๊มเกาะกัน ค่อยว่ากัน
ข้าจะใช้เวทมนต์หน่อย
อืม
มหัศจรรย์
อือหือ เข้ามาห้า ว้าว เคลียร์นี่ไปก่อน เริ่มเยอะ เริ่มเยอะ น่าจะเป็นเฟสสต็อกเกอร์ เขาถึงไม่ลง ที่เขาหยิบขึ้นมาจาก
กลัวทำไมแค่พวกนกยักษ์
ใบจั่วเมื่อกี้ ไม่ใช่เหรอ อืมฮึ
อย่าบังอาจต่อต้านข้า
ขึ้นมา เออ ในเรือเสียงภัย จุกๆว่ะ กับดักเยอะ
อย่าบังอาจต่อต้านข้า
กลัวทำไมแค่พวกนกยักษ์
อือหือ สามสามว่ะ
ให้มันรู้บ้างว่าใครใหญ่
ปั๊มเกาะ
ชุดเกราะพร้อมลุย ชุดเกราะพร้อมลุย
เสร็จแล้ว
มา เกาะนั้นหนาจะไว้ใจได้กา ไม่ใช่ ฆ่าดิ ฆ่าดิ หืม โลภไปหน่อยนะเนี่ย
อย่าบังอาจต่อต้านข้า
ตีเช็ค
จานทำไป
เสร็จแล้ว
ขึ้นมือ สวย หก damage แต่ไม่แคร์ครับผม ลงมาอีกสิ
ถ้าเจ้าแสวงหาพลัง
ชัวร์อาการนี้
มีความรู้จะมอบให้
เยอะๆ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 นั่นแหละ ต้องลงนี่ก่อน
ให้มันรู้บ้างว่าใครใหญ่
แล้วหลอดแวร์ล็อก
พยายามอย่าตายแล้วกัน
บึ้ม
อย่าบังอาจต่อต้านข้า
เอ้า อ๋อ ระเบิดมันเข้าไปในเด็กแปลว่ามันสับหาของใหม่
เล่นนี้ห้ามพลาด
อืม
ไปห้องสมุดกัน
ลงมานี้มาครับ
เยี่ยมบาพยาบาล
ตีเข้าไป ปั๊มแล้วใช่ไหม จั่วอีก ปั๊มเกาะกันไว้
อย่าบังอาจต่อต้าน
ตี
ทุกคนตามข้ามา เสร็จแล้ว
ตี
มาทวงงั้นเหรอ
อือหือ
ว่าทำไมแค่พวกนกยักษ์
โอ้ยิงทิ้งแล้วระเบิด
ข้าจะใช้เวทมนต์หน่อย
จบแล้วมั้ง
มหัศจรรย์ พยาบาลขอมี
ปั๊มเข้าไป
อย่าบังอาจต่อต้านข้า
สร้างความสิ้นหวัง
ระเบิดที่นี่ให้หลุดโลกไปเลย
จบเทิร์น ปรากฏได้อลิเชียฮาวปัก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 
สู้ได้
<laughs> ไม่ใช่
ข้ายอมแพ้
ตอนนี้เล่น Bomb Warrior ครับ เจอกับ Demon Hunter มือแรกถือว่าโอเคนะ สำคัญคือต้องมีอาวุธขึ้นมือเข้าไว้ ดูนะเขาเป็น Soul หรือ Aggro
ข้าจะใช้เวทมนต์หน่อย
กิน Aggro รอยหึงไหมฮะ
เผาไหม้เป็นเท่าทาน
อืม
มหัศจรรย์
mana burn ช่วงแรกเลยว่ะ ติดเกาะก็ไม่ได้ หืม ค่าแรกสีอะไรวะ
ก้าวออกมา
อืม โอ้โห ถึงขั้นต้องยอมใช้
อย่าบังอาจต่อต้านข้า
เหลือยี่สิบสามแล้ว ว้าย อันนี้ไม่ค่อยดีละ เปลี่ยนแผน เปลี่ยนแผน ขอ minion หน่อย minion minion ขึ้นมาอะไรหนึ่ง
ให้มันรู้บ้างว่าใครใหญ่
ตรงนี้ก็ได้วะ
พยายามอย่าตายแล้วกัน
อย่าบังอาจต่อต้านข้า
แม่ ไม่เคลียร์ด้วย
ศัตรูเราจะต้องพินาศ
โคตรดุ
ชุดเกราะพร้อมลุย
ทุกคนตามข้ามา
ป๊อก จั่วสองใบ จั่วอีกสองใบ
โทสะเหลือล้น อย่าบังอาจต่อต้านข้า
ตีเข้าไป
เสร็จแล้ว
เหลือสิบสามครับดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย
โถ
เฮ้ย
วอลล็อก
ระเบิดระเบิดระเบิด ไม่มีเลยดวงดีชิบเป่ง ปั๊มเกาะครับผม
คือผู้ไร้
ข้าเกินทุกอย่าง กำจัดพวกอ่อนแอ
ตีเหลือสิบเอ็ด ถ้านี่ไม่ตายเราปั๊มเกาะได้อีกเยอะเลยนะ เขาจะฆ่าหรือเปล่า
เห็นหรือยังว่าเจ้าต้อง
อ่ามาแล้ว
เจ้าหนีได้ไม่ไกล
เผาไหม้เป็นเท่าทาน
อือหือ โอ้ ขวนรัวๆ มินเนี่ยนไหม ไม่ใช่วะ
ให้มันรู้บ้างว่าใครใหญ่
ต้องมีใครสักคนเป็นทัพหน้า
เหลือหนึ่ง
เสร็จแล้ว
สี่ห้าแน่ๆเทิร์นหน้า ไม่น่าโลภ อู้ สิบ damage ได้เนี่ย แต่เราก็มีห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสองครับผม ถ้าเขาไม่ระวังเราขวนหน้าขาด เคลียร์ไหม แต่ก็เคลียร์ไม่ได้นะ ตูดมันหกอ่ะ เฮ้ย เอาจริง ว้าว
ข้าอัปเกรดให้แล้ว
อืม
เวลาสั้นลงทุกที
ไป อย่าเล่นให้พิสดาร สาม สี่ห้าหก อะไรชัวร์ได้ชัวร์ครับผม ตอนนี้เล่น Bomb Warrior ของ Frenetic ครับผมเจอกับ Rogue อืมฮึ Rogue ส่วนใหญ่ในการไต่ rank ก็จะเป็น Weapon Rogue Aggro Rogue ครับ
ต้องมีใครสักคนเป็นทัพหน้า
เสร็จแล้ว
ไม่ลงเว้ย
กายฟ้าเป็น
ตี อืมเลือกจิ้มเหรอ โอ้โห เหมือนเสกได้
กายฟ้าเป็น
ข้าอยากทำภารกิจต่าง
โอ้โห นั่นดูไม่ดีเลย ซีซี เคลียร์ได้ต้องเคลียร์ไปก่อนแหละ อย่าไปเสี่ยง ไอ้นี่มันชอบโตแบบมือมาแล้วตบปุ๊กตายครับผม ไอ้นักผจญภัยสำรวจโลกเนี่ย อะไร save ได้ save ครับ
ภารกิจล้มเหลว
อย่าไปเสี่ยง
อ้าวทำชั่วเหรอ
ไม่เป็นการละครโลกแล้วถ้าอาการนี้
อย่าบังอาจต่อต้านข้า
ระเบิดหนึ่งลูก อือหือสี่สาม โอ้เยอะจังวะ อืม
ด้วยปีแห่งอีวิล
ก็คุ้มอยู่นะ
ให้มันรู้บ้างว่าใครใหญ่
เคลียร์ไปเลยแล้วกัน
พยายามอย่าตายแล้วกัน
เคเซฟไว้
อย่าบังอาจต่อต้านข้า
ตีเข้าไปฮะ
เสร็จแล้ว
ระเบิดสองลูก วายบึ้มแล้วลูกหนึ่ง ก็ยอมตีไว้
มัมมี่ขออีกห้านาที
เฮ้ย ยังไงดี
อย่าบังอาจต่อต้านข้า
ตีเป็นสองลูกครับ ในเด็ก ลงบูมบอดไปมีสี่ตัว
ระเบิดที่นี่ให้หลุดโลกไปเลย
จบเทิร์นนะ
อืม ข้าว่า
เซฟระเบิดก็คือ
ข้าอยากทำภารกิจตาม
อืม
มาทางไหนไปทางนั้นเลย
ขึ้นมือด้วยเหรอ Shadow Step อืม
มาทางไหนไปทางนั้นเลย
อีกรอบ
ภาคีจะต้องชนะ
ยังไงดี สิบเก้านี่อันตรายมาก Counter Spell สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เป็นหนึ่งยิงห้า
อย่าบังอาจต่อต้านข้า
เข้าไป ถ้าเข้าได้รุ่นรุ่นหนึ่งคือชนะเลย
ภารกิจล้ม
มัมมี่ขออีกห้านาที
บึ้มเข้าหัว ไม่เข้าอ่ะ จบเทิร์นครับ แต่เรามีตีอีกสามนะ
ผนึกเวทมนต์มัน
ไหนโชว์สามสิบห้า damage ดิ
อ้าวทำชั่วเหรอ ข้าเอาด้วย
ตีไปชนะนะเว้ย
ด้วยปีแห่งอีวิล
เหลือสอง เดี๋ยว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  ได้เหรอ ระเบิดไม่ทำงานเหรอ
มาทางไหนไปทางนั้นเลย ฉลาดมาก ข้ายอมแพ้ละ
โอเค